สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับ ผมพืชนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรด ก่อนที่จะเข้าห้องสอบ เดี๋ยวเรามาติวกันสัก ห้า นาทีนะครับ แต่วันนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะถึง ห้า นาที เพราะตัวหุ้นที่ติดสแกนมานั้นค่อนข้าง น้อย น้อยถึงน้อยมากนะครับ เพราะว่าตลาดมันก็เป็น เป็น sideway แล้วก็ค่อนมาทางลงมาแตะพันห้าแตะแหล่ไม่แตะแหล่นะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นติดสแกนก็จะน้อย และในวันนี้ผมจะต้องบอกว่า ส่วนใหญ่มันเป็นหุ้นหุ้นสวยหมดเลย แล้วก็เป็นหุ้นลักษณะของการ run trend นะครับ ซึ่งใครที่ติดตามรายการติวเข้มก่อนเทรดมา ผมว่าพวกนี้แหละคือรางวัล นะ รางวัลของคนขยันที่ดูรายการแล้วก็เอาไปทำการบ้านต่อนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยมันคือผลพวงการเติบโตจาก เมื่อวันก่อนๆ แล้ววันนี้มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามา เริ่มดูกันเลยเนาะ ตัวแรกนะครับ B เอ่อ ซี บี จี ซี บี จี บอกแล้วนะครับ แนวต้านอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประมาณนี้ ซึ่งไปแล้วครับ ตรงนี้เป็นต้นเทรนชัด มากๆนะฮะ ชัดมากๆ ซึ่งเราก็เคยพูดแล้วว่าตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ถ้ามันไม่ลงมาปิดแก็บเห็นไหมซึ่งไม่ปิดแล้วครับ นะครับ แล้วก็คิดว่าไม่ปิดแน่นอนครับ รอบนี้นะฮะ น่าจะเป็นแก็บต้นเทรนแล้วก็ชุดนี้จะเป็นต้นเทรนทั้งหมดเลย ก็น่าสนุกแล้วครับ นะ ก็ไปลุ้นกันอีกทีก็คือกรอบกรอบบน ที่เป็น all time high ก็คือ หนึ่งสามสี่จุดห้า มองว่าทะลุแล้วก็จะไปพักโซนแถวนั้น นะครับ เดี๋ยวทะลุ หนึ่งสามห้า ก็จะไปพักแถวแบบ หนึ่งสามสอง หนึ่งสามสาม หนึ่งสามศูนย์ ก็จะไล่ๆกันอยู่แถวนี้ก่อนที่จะหาจังหวะในการทะลุขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ก็อ่ะสวยครับนะใช้ได้เลย ใครมีก็แสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับ ตัวต่อมาครับดูโฮมนะดูโฮมก็อ่าชุดเก็บของก็ผ่านไปแล้วนะฮะ นะ นี่อันนี้คือจังหวะชุดเก็บของ สิบสี่บาทแปดสิบตังค์ แล้วก็กำลังเตรียม เตรียมแล้วนะฮะ เตรียมที่จะขึ้นชุดใหม่แล้ว แล้วจะ ยืนยันความสำเร็จในการขึ้นชุดใหม่รอบนี้ก็คือทะลุ สิบหกจุดสี่ ครับ เมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้น แต่คิดว่าเร็วๆนี้แหละครับ ตัวที่สามครับ iLink นะครับ ใครที่ดูรายการมาก็น่าจะเห็นนะครับ เพราะว่ามันวงให้ดูอย่างชัดเจนนะฮะ ว่าตำแหน่งกับตัวน่ะอยู่ตรงไหน และเราก็ได้ตำแหน่งกับตัวที่แบบประมาณ สี่ บาท ตอนนี้เกือบ ห้า บาทแล้ว แล้วก็ยังไม่เห็นท่าทีว่าจะมีการกลับตัวนะครับ ก็ยังคงสามารถไปต่อได้ แต่คำถามคือถ้ามาตรงนี้ มาที่ สี่จุดเก้า คุ้มไหม มันก็อาจจะไม่คุ้มนึกออกไหมครับ ถ้าอยากจะเล่น iLink ก็อาจที่จะต้องรอก่อน ซึ่งจังหวะในการพักตัวมันมีแน่ๆนะ หุ้นไม่ได้ขึ้นได้ทางเดียวครับ หุ้นเนี่ยมันก็ลงแล้วมันก็ต้องลง ลงแบบเห็นได้ชัดว่ามันเป็นคลื่น ตรงนั้นนะค่อยว่ากันนะครับ เจ เอ็ม ที โอ้โห จังหวะนี้ก็สวยครับ ผมว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วล่ะ <laughs> ที่จะจะจ่อทะลุนะ ก็ควรที่จะทะลุไปได้แล้วนะครับ ไฮที่ สามสิบเก้า บาท ก็คิดว่ารอบนี้น่าจะถึงแล้วก็น่าจะทะลุขึ้นไปได้ เนาะ อันนี้ยังถือว่าเป็นต้นเทรนในรอบใหม่ได้อยู่นะครับ เค จี ไอ ก็ไปแล้วนะครับ พักอยู่ที่ พัก พักแบบพักไม่ลง นะ โซนแนวรับเราก็พูดมาหลายคลิปมากนะฮะ สี่จุดหนึ่ง ก็ไม่ลงเลยฮะ ก็ ขึ้นไปต่อเฉยเลยนะครับ อ่า ตัวถัดไปครับ พี ที จี ตรงนี้ยังเป็นจังหวะต้นเทรนที่ใช้ได้อยู่นะฮะ ยังถือว่าเป็นจังหวะต้นเทรนเลย ก็แนวรับก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ สิบเจ็ด บาทไปจนถึง สิบแปด บาท อาร์ ซี แอล ไปแล้วนะครับ เป็นต้นเทรนชุดใหม่นะฮะ ใช้คำว่าต้นเทรนชุดใหม่ ถ้าจะไปบอกว่าต้นเทรนก็คงไม่ได้นะ เพราะว่า มาไกลมาก นะฮะ มาไกลมากๆแล้ว อันนี้เป็นอีกอีกชุดใหม่ที่ยังไม่หมดแรงนะครับ ก็ยังยังคงสวยอยู่นะ อาร์ เอส อ่า อาร์ เอส ก็สวยครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ความชันใช้ได้พอสมควรนะครับ คือมันมันชันมากๆแล้ว ผมคิดว่าน่าที่จะมีจังหวะในการพัก และจุดพักก็คือมองไว้ตรงนี้แหละครับ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด นะ มองไว้ตรงนี้เลย ยี่สิบเอ็ดจุดแปด น่าจะพักอยู่ประมาณเนี้ย สักสัปดาห์หนึ่ง อันนี้เดานะ นะฮะ เอส เอส พี โอ้โห ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดที่จะแรงต่อนะครับ เอส เอส พี เป็นต้นเทรนชุดใหม่ ได้เลยนะครับ แต่เข้ามาตรงนี้ก็มองว่าไม่คุ้มแล้วล่ะเนาะ เอส ที เอ อ่ะ บอกว่ารอพักใช่ไหม แล้วชุดพักก็น่าจะจบแล้วนะครับ ก็เป็นจังหวะที่ดีดขึ้นไปต่อแล้ว แล้วก็ ที พี ไอ พี พี ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้เป็นจังหวะต้นเทรน นะครับ และชุดนี้ก็มองว่ายังคงเป็นชุดพักอยู่นะ เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวผมผมจะวงไว้นะ <laughs> ผมจะวงชุดพักไว้ เดี๋ยวก็รอดูต่อนะครับ เวลาที่เขากระชากขึ้นไปต่อ ก็จะได้เห็นว่า เออ ก่อนหน้านี้เรามีการทำการบ้านไว้อย่างไรบ้าง โอเคนะครับ อันนี้ จบสำหรับชุดแรกแล้วนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเอง สามารถไปได้เลยครับ ตอนนี้ปิดคลิปแล้วก็ไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองได้เลย แต่สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาดูการบ้านของคนอื่นนะ ดูว่าคนอื่นมี ถามอะไรทักทายอะไรพูดคุยอะไรกันเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงของพูดคุยท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามนะครับ ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องหนึ่งครับสำหรับคนที่อยากจะฝึกในการดูกราฟเทคนิคนะครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สที่ชื่อว่า Red Profit Run สำหรับคนที่อยากจะฝึกฝนนะ เป็นมือใหม่เลย ไม่รู้เลยว่ากราฟแท่งเทียนคืออะไร การ run trend เป็นยังไง indicator คืออะไร มีการใช้ indicator มีอะไรบ้าง ใครที่อยากฝึกฝนตรงนี้ ฝึกการเทรด ฝึกการดู case study ฝึกการวางแผนทำการบ้านนะครับ ก็สามารถติดต่อลงทะเบียนเรียนได้นะครับ ที่ ไลน์ at money hero นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็เข้ามาสู่ในช่วงของตอบคำถามนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่อ่าน แล้วก็ถ้าเกิดถามชื่อหุ้น พูดแค่ชื่อหุ้นพิมพ์ชื่อหุ้นมาเฉยๆอันนี้ผมจะขออนุญาตข้ามนะครับ ก็ต้องมีชื่อหุ้นแล้วก็มีคำถามให้หน่อย เราจะได้ตอบให้มันตรงประเด็นจะได้ใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับ อยากทราบว่าไว้จะไปต่อได้ถึงไหน อันนี้ต้องตีแนวต้านดูนะครับ ยู ไอ ซี เราก็ต้องรอดูแนวต้านของเขาว่า แนวต้านในอดีตของเขา อยู่ที่ไหนได้บ้างนะครับ ตรงนี้ เจ็ด บาทนะครับ แนวต้านถัดไปคือ เจ็ด บาท ไอลิงมีโน้มอย่างไรอัดอยู่ในคลิปแล้วนะครับ หุ้น ซี เฟส ตอนนี้จบเว็บสองหรือยัง มาดูนะฮะ ผม ผมมองว่าอย่างนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า extension A B fail แล้วก็ C นะ นึกออกไหม และชุดนี้อาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ย่อยก็ได้นะครับ อ่ะ ก็ต้องรอดูต่อ แต่มีนัยยะแน่นอนอ่ะ ดู ดูวอลลุ่มเดระเบิด ระเบิดระเบ้อนะฮะ ระเบิดมากเลยตรง ตรงเนี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดน้องมองว่าชุดนี้ นับแค่ชุดนี้นะ หนึ่ง สอง สาม นะฮะ นะ หนึ่ง สอง สาม แล้วครับ กำลังพักแล้วก็อาจที่จะเตรียมดีดนะครับ เตรียมดีดเป็นคลื่นห้าในชุดย่อยนะครับ ทัสโก้ตอนนี้ขึ้นไป หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด หรือยังครับ ต้องดูว่าตีแบบไหนครับ โอเคนะครับ นะ ก็ลองตีแล้วก็ส่งมาให้ผมดูก็ได้ใน ในไลน์ก็ได้นะครับ แอดไลน์แล้วก็ส่งมาให้ดูในนั้นก็ได้ รบกวนอาจารย์วิเคราะห์เนอต้นทุน สี่จุดเจ็ดเจ็ด เลยแนวต้านที่ ห้าจุดศูนย์ห้า ไปแล้วค่ะ ตอนนี้ไปต่อได้ไกลไหม ก็เป็นไปได้ครับนะครับ เนอมันสวยอยู่แล้วครับ ดูมาหลายคลิปแล้ว อันนี้ขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับ เนอเป็นขาขึ้น ถือ ที เอ็ม บี อยู่โคตรลุ้นนะครับผม ช่วยวิเคราะห์ธานีหน่อยค่ะ ติดอยู่ สี่จุดห้าห้า ยังเป็นขาขึ้นได้อยู่ครับ ตรงนี้นะครับ เป็นจุดวัดใจเลย สี่จุดศูนย์สี่ เป็นแนวรับ อันนี้ผมตีไว้ประมาณเมื่อวานมั้งนะ สี่จุดศูนย์สี่ ก็ถ้าหลุดมันต้องคัดนะครับนะถ้าชุดนี้หลุดต้องคัด แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาจังหวะในการกลับตัวใหม่ อาจารย์พืช S O S P ทุน สามสิบเก้าจุดแปด ควรคัดลอสหรือยัง โอ เอส พี สามสิบเก้า ถ้าจะคัดจริงๆ มันต้องคัดตั้งแต่ ตั้งแต่ชุดนี้ ชุดนี้ฮะ ถ้าจะคัดนะฮะ มันต้องคัดตั้งแต่หลุดโลตรงนี้แหละครับ ถ้ามาชุดนี้นะฮะ ถ้าอยากจะคัดจริงๆ ก็จะเป็น stop loss ตรงนี้ครับ สามสิบสี่จุดสอง ก็ค่อยว่ากันนะครับ Noble รวมพาแบบนี้น่าสนใจไหมครับ โดยปกติแล้ว รวมพาเนี่ย หุ้นจะลงนะครับนะเท่าที่ผมเคยเจอนะครับ น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละนะครับ ที่ที่เจอว่ามีข่าวรวมพาแล้วก็รวมพาไปแล้ว หุ้นก็จะราคาลงนะ อี เอ มีโอกาสแตะ หกสิบเก้า อีกไหม เป็นไปได้ครับ ผมผ่านเลยนะนะครับ เมื่อวานก็ดูดูไปแล้วนะฮะ รบกวนขอ เอ พี แอล เอช หน่อยค่ะ ได้ไหมคะ อย่างเงี้ยนึกออกไหม คือถ้ามีประเด็น หนึ่ง สอง สาม สี่ มาน่ะ ติดอยู่เท่าไหร่ หรือแบบเป้าหมายอะไร แนวรับแนวต้านคืออะไร อันนี้จะตอบให้นะครับ แต่ถ้ามาอย่างนี้ผมจะขออนุญาตผ่านเนาะนะ เพื่อให้ได้คำถามที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ นะครับผมเข้า ที ยู สิบสามจุดหก รบกวนช่วยวิเคราะห์ตัวนี้หน่อย อ่ะ ทุนอยู่ สิบสามจุดหก เนาะ ที ยู ที ยู เพิ่งพูดไปเมื่อวานนะครับ นี่ใช้ได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมีจังหวะพักให้เห็นเป็นชุดเลยแหละฮะ แนวรับจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ บาทครับ B Max มี เจ็ดจุดสามสอง รอ เจ็ดจุดเจ็ด ได้ไหม เอ้ย โทษนะ M Max ใช่ไหม M Beck เออ โทษที M Beck M Beck เจ็ดจุดสามสอง จะรอที่ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด ตรงนี้ยังไม่มีจังหวะกลับตัวนะครับ จังหวะยังไม่ค่อยดีนะฮะ นะ อ่า มันจะเป็นไซด์เวย์กรอบแคบไปเรื่อยๆนะ ซิก้า แนวรับ สามจุดศูนย์แปด สามจุดหนึ่งสี่ แนวต้าน สามจุดห้าสี่ สามจุดเจ็ดสอง อ่ะ มาดูนะ ซิก้า ผมไม่ต้องมองแนวรับแล้วนะ แนวรับประมาณ สามจุดสอง นะครับ แนวต้าน สามจุดเจ็ด ครับผม ขอ เอส เอฟ ทุน ห้าจุดหนึ่ง อ่า ระยะยาวใช่ไหมครับ จะไปได้ไหม ระยะยาวนี้หมายถึงกี่ปี ห้าปีไหม เอส เอฟ โอ้โห โอ้โห สวยนะครับนะครับ นะอย่าทำเป็นเล่นนะฮะ เอส เอฟ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เตะตาเลยนะครับ โอ้โห อือหือ น่าสนครับนะครับ ชุดทั้งหมดนี้นะฮะนี่นี่นี่ ตั้งแต่เดือนสี่ มาจนถึงตั้งแต่เดือนสี่ปีสองพันยี่สิบมาจนถึงเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบเอ็ดเป็นชุดเก็บของทั้งหมดและเป็นการเก็บแบบเงียบๆด้วย อืม น่าสนใจครับมุมมองระยะยาวก็น่าจะดี นะ คำถามหมดเท่านี้นะครับอ่าโอเคก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ช่อง Money Hero เรามี TikTok เรียบร้อยแล้วนะครับเรามี Original Content ที่ลงเฉพาะ TikTok ด้วยใครที่อยากจะไปดูก็สามารถไปดูได้นะครับไปกดติดตามกดหัวใจกดคอมเมนต์ให้ผมหน่อย TikTok ช่อง Money Hero กำลัง กำลังตั้งไข่อยู่ มีผู้ติดตามประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับตอนนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้าไปดูนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณมากๆที่ดูรายการนี้นะครับและก็หวังว่ารายการนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมและช่อง Money Hero คงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย